สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคลีนิครักษาใจ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังแล้วก็แสดงความคิดเห็น เราจะเป็นกำลังใจแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณที่เกิดในวันอังคารนะคะว่าในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 ธันวาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายโดยทั่วๆไปนะคะ เราก็ได้ใช้อุปกรณ์ก็คือไพ่ทาโร่ยิปซีเป็นสื่อในการถ่ายทอดพลังงานถึงคุณค่ะ ขอให้คุณฟังอย่างมีสติแล้วก็พิจารณาไปด้วยนะคะ สำหรับคุณที่เกิดในวันอังคารนะคะ เรามาดูนะคะว่าพลังงานหน้าไพ่ได้สื่อถึงพลังงานด้านดี ที่จะไหลเข้ามาหากระแสชะตาชีวิตของคุณในช่วงขณะนี้ค่ะ จะได้รับข่าวดี จะได้รับเรื่องราวที่ดี เรื่องราวกรรมเก่าต่างๆของคุณ อาจจะได้ถูกชำระไปแล้ว แล้วก็ผลรางวัลที่คุณได้กระทำความดีกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับในเร็วๆนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้าไพ่ได้บ่งบอกให้คุณรู้ว่าเจ้าตัวดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารนะคะ พื้นดวงเป็นคนที่มีความต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็มีความอดทนสูงด้วย มีความฉลาด มีไหวพริบดีในการแก้ปัญหาต่างๆ จะสังเกตว่าตัวของคุณเองนั้นมีพลังงานที่ดีคอยขับเคลื่อนดวงชะตาของคุณ สังเกตได้จากคุณผ่านเรื่องราวต่างๆ อุปสรรคต่างๆมานับไม่ถ้วนแล้ว แล้วก็ทำให้คุณนั้นมีประสบการณ์ชีวิตที่ดี เป็นต้นทุนชีวิตให้แก่คุณค่ะ โดยทั่วๆไปนะคะ โดยดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ ทางด้านการเงินของคุณ คุณจะเห็นไพ่แสดงถึงสถานะการเงินของคุณช่วงนี้ มีความโดดเด่นในตัวของคุณอย่างมากมาย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณต้อง แสวงหาทางด้านการเงินของคุณนั้น มีพลังงานของบุญวาสนาบารมีของคุณนั่นเอง อุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณ คุณจะทำอะไรตอนนี้ คุณรีบๆทำเลยนะคะ ในช่วงของการเงินของคุณนั้นมีความโดดเด่น เส้นทางการเงินของคุณนั้นมีโอกาสที่จะขยับขยายฐานะทางด้านการเงินของคุณด้วย หรือบางคนก็อาจจะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภวาสนา หรือว่าบางคนก็อาจจะโดดเด่นในเรื่องของการจัดสรรในเรื่องของการวางแผนอนาคตทางด้านการเงิน ถือซะว่าช่วงนี้ของคุณมีข่าวดีทางด้านการเงินหลายๆทิศทางเลยเชียวค่ะ บางคนก็กินดอกผลในระยะยาวด้วยนะคะ ถือว่าเป็นผลกำไรหลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานแล้ว ช่วงนี้คุณได้เสวยผลบุญของคุณแล้วค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ จะเห็นว่าช่วงนี้การงานของคุณนั้นอาจจะติดติดขัดขัดแต่ก็ไม่ได้เกิน ปัญหาและอุปสรรคที่คุณจะแก้ได้เลยนะคะ แค่คุณแยกตัวออกมาอยู่กับความสงบสักพักหนึ่ง แล้วความสงบของคุณก็จะทำให้คุณแก้ไขปัญหาทิศทางทางด้านการงานของคุณได้ค่ะ หรือว่าในด้านการงานของคุณช่วงนี้นะคะ อาจจะดูแล้วมีพลังงานดีๆเข้ามาให้คุณได้รับงานเพิ่มเติม หรือบริหารทางด้านการงานของคุณนั้น ค่อนข้างที่จะใช้ความสามารถของคุณเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ค่อยๆ เรียบเรียงความสำคัญของการงานก่อนนะคะ ว่าอันไหนสำคัญก่อนสำคัญหลัง แล้วคุณค่อยๆดำเนินงานของคุณไปอย่างมีสติค่ะ เพราะโอกาสและความสำเร็จของคุณนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยค่ะ ขอให้คุณทำงานของคุณด้วยสติ แล้วก็อยู่กับความสงบของคุณด้วยนะคะ มันจะทำให้คุณเล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆได้ชัดเจน แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ถูกจุดค่ะ ในด้านของความรักของคุณช่วงนี้โอกาสที่คุณจะพบเจอคนที่รู้ใจ คนที่ถูกใจ คนที่ร่วมบุญร่วมวาสนามาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนั้น เป็นโอกาสที่คุณจะได้เจอค่ะ หรือถ้าหากว่าความรักของคุณช่วงขณะนี้ของคุณก็ถือว่าเป็นความรักที่เบ่งบานเต็มกำลังเต็มที่ของมันแล้วต่างฝ่ายก็ต่างมีดวงสนับสนุนกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ ฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันได้นะคะ เปิดใจดูนะคะว่าหากว่ามีปัญหาติดขัดคาราคาซังหัวใจกัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณและคู่รักของคุณเปิดอกเปิดใจเคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกันค่ะ แล้วคุณจะพบกับความรักที่ลงตัว แล้วมันจะพาให้คุณโล่งอกโล่งใจ ทำอะไรก็ราบรื่นจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ทั้งคุณและก็คู่รักของคุณนั้นเป็นช่วงที่ดวงวาสนาและบารมีของคุณและคู่รักนั้นอบอุ้มและอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันค่ะ หากว่าเกิดความเข้าใจผิดก็ขอให้ต่างฝ่ายต่างเคลียร์หัวใจกันให้เร็วๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ของคุณก็คงต้องระมัดระวังตัวด้วย อาจจะเนื่องจากการหักโหมทางการทำงาน การใช้ความคิดมากเกินไป หรือว่าใช้กำลังทางด้านร่างกายมากเกินไป ก็ควรหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน ได้ให้จิตใจของคุณได้รับความสงบร่มเย็น บางคนก็รู้จักฝึกในเรื่องของการทำสมาธิบ้างนะคะ เพื่อให้จิตใจของคุณนั้นได้ผ่อนคลายจากในเรื่องของภาระทางโลกต่างๆ ทำให้ร่างกายของคุณได้มีการฟื้นฟูกำลังด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมร่างกายและจิตใจของคุณเอาไว้ลุยต่อในข้างหน้าค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายและจิตใจที่มีกำลังเข้มแข็งนี้ในการขับเคลื่อนดวงชะตาชีวิตของคุณจากนี้เป็นต้นไปค่ะ เราจะถือว่าช่วงนี้ของคุณที่เกิดในวันอังคารนะคะ เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีของคุณมากๆเลย ถือซะว่าบุญบารมีของคุณนั้นอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณแล้ว แต่คุณก็ต้องต่อยอดของคุณในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วมันจะเกิดการสะดุดในเรื่องของจิตที่เราจะต้องพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตา เราไม่อยู่กับสติของตัวเราเอง เราไปรับพลังงานของคนอื่นเข้ามา มันทำให้เกิดกระแสของกรรมที่จะมาตัดรอนในเรื่องของบุญวาสนาของคุณนะคะ ช่วงนี้เหมาะสำหรับการฝึกปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วย เพื่อให้คุณได้มีพลังงานของจิตใจที่มีสติตั้งมั่น แล้วก็มีพลังงานของความสงบร่มเย็น เข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตาชีวิตของคุณ ให้กระแสชะตาชีวิตของคุณนั้นเต็มอิ่ม และก็เต็มเปี่ยมของพลังงาน ด้านดี ด้านบุญนะคะ แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆที่คุณ ปรารถนาหรือว่าไม่ปรารถนาก็ตาม จะไหลมาอุปถัมภ์ดวงของคุณค่ะ ถือว่าดวงของคุณตอนนี้นะคะ เส้นทางชีวิตของคุณนั้นมั่นคงขึ้น เจริญขึ้น มีโอกาสพลิกผันดีๆเกิดขึ้นในดวงของคุณ แล้วก็เป็นโอกาสดีทางด้านการเงินของคุณที่คุณจะสร้างรากฐานฐานะครอบครัวของคุณให้มีความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยค่ะ เมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่าดวงชะตาของคุณช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ทุกเรื่องถ้าหากว่าเราประมาท โอกาสที่ดวงชะตาของเราจะพลิกผันมันก็มีเกิดขึ้นอยู่เสมอค่ะ หลักของเรานะคะก็คืออยู่ในศีลอยู่ในธรรม ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ แล้วเราก็หมั่นสั่งสมในเรื่องของการทำบุญวาสนาบารมีของคุณด้วยปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ เพื่อให้กระแสชะตาชีวิตของคุณมีคุณภาพขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง แล้วก็ขอให้คุณประสบกับความสำเร็จ แล้วก็โชคดีตามที่คุณปรารถนานะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ